เคยสักลายแล้วสะกดผิดปะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการบอสอ่านข่าวนะครับ EP ที่ 39 แล้วนะครับ ใน EP นี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการสักลายนั่นเอง ไม่ใช่การสักลายปกติธรรมดานะครับ แต่เป็นเทรนด์การสักลายเพื่อแสดงความภาคภูมิใจที่ตัวเองนั้นได้เกิดในสมัยรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา bhumibol adulyadej ครับ หรือรัชกาลที่ 9 ที่เรารู้จักกันนั่นเอง และมีการสักแบบอื่นๆที่ตั้งใจสักเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์กันนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่า รูปนี้นะครับเป็นรูปการสักที่ผมว่าเท่มากจริงๆ เพราะว่าเป็นรูปประเทศไทยแล้วก็เป็นเลข 9 นะครับ แต่เลข 9 นี้เป็นโลโก้ที่ถ้าเกิดดูดีๆแล้วเป็นแว่นด้วยนะครับ โอ้โห คือความหมายลึกซึ้งจริง อันต่อไปนะครับก็เป็นการสักว่าทำดีเพื่อพ่อ อันนี้ก็เป็นสักตรงอะไรไหปลาร้าเหรอ อันต่อไปนะครับ ฉันเกิดในรัชกาลที่ 9 I was born in the reign of King Rama IX of Thailand คำนี้นะครับประโยคนี้ก็แปลว่าฉันเกิดในสมัยของการปกครองของรัชกาลที่ 9 มี King เลข 9 นะครับ ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป ก็ดูไปเรื่อยก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่พอมาสะดุดอันนึงปุ๊บ อันนี้นะครับ ขอเป็นข้ารองพระบาทุกชาติไป เดี๋ยวก่อน ตอนแรกอ่านเร็วๆก็มันก็ไม่สะดุดอะไร แต่พอมาดูดีๆเฮ้ยให้มันหายไปตัวนึง คือการที่คนเขาไปสักเยอะใช่ไหมช่างสักดีอาจจะไม่พอก็เลยต้องไปช่างสักแบบใต้ดินบ้าง พอไปใต้ดินปุ๊บก็อาจจะรีบหรือว่ายังไงไม่รู้แหละ ก็มีการสะกดผิดนะครับก็จะเอามาให้ดูกัน อันนี้นะครับภาษาอังกฤษไม่ผิดเลย Long live the king ดูดีๆ แล้วก็จะเห็นว่าเลข 9 มันกลับได้ไงนะครับ หรือว่าคนนี้เขาสักให้ตัวเองหรือเปล่า แบบพอดูในกระจกปุ๊บมันก็เลยกลับไปกลับมาประมาณนี้ อันต่อไปนะครับ พ่อกูชื่อภูมิผล อันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วว่า พ่อของคนนี้เขาชื่อภูมิผลจริงๆ หรือเปล่า หรือว่าเขาพยายามจะสื่อถึงอะไรนะครับตายแล้วแก้ไงไหนเงี้ยอันต่อไปนะครับ ฉันเกิดรัชกาลที่ 9 ภาษาไทยถูกต้อง แต่ว่าภาษาอังกฤษเขียนว่า I was born in Rama 9 นะครับ แปลว่าฉันเกิดที่ rama 9 ไม่รู้ว่าแถวห้วยขวางหรือว่ารัชดานะครับ ก็มาบอกด้วยกันว่าเส้นไหน อันต่อไปนะครับ Long link the king นะครับ คือจริงๆมันต้องเป็น live นะครับ live แปลว่าลิงก์ยาวขนาดนี้สงสัยไม่ได้ใช้ bit.ly เป็นการย่อ URL ให้มันสั้นลง คือแล้วคนจะสะกดผิดคำว่าราชการเนี่ยสะกดผิดนะครับ อย่างเช่นคนนี้นะครับเขาเขียนว่าฉันเกิดในรัชกาลที่ 9 อีกคนก็สะกดว่าราชการนะครับรออาชอกอาลอเรือ คือไม่รู้ว่าไปเรียนการสะกดมาจากไหนนะครับ แต่ว่าก็มีคนสะกดราชการผิดเยอะมากนะครับ การสะกดที่ถูกต้องควรจะเป็นรอไม่นากาศชอช้างกอไก่สระอาลอลิงนะครับ ถ้าเป็นสะกดแบบอื่นนะครับ มันอาจจะหมายถึงราชการแบบทำงานราชการอย่างนี้นะครับ มันออกเสียงคล้ายๆกันแต่ว่ามันคนละคำกันนะครับ น้องๆที่ดูอยู่ก็เรียนรู้ไว้นะครับ คนนี้สักบนหัวเลยนะครับ ผิดยาวเลยแต่ว่า สังเกตได้ว่ามีการแก้งานโดยการเอาต้นไม้ไปบังนะครับ แล้วก็เติมบรรยากาศเข้าไปเออ อันนี้ก็แก้ได้เนียนอยู่ สักถวายรัชกาลที่ 9 ทั้งทีนะครับ ควรตรวจสอบการสะกดคำสักนิดก่อนค่อยสัก ตรวจไวยากรณ์ให้แน่ชัดจะได้ไม่ลำบากภายหลังนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต่างประเทศก็มีสะกดผิดเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ประเทศไทย เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า ภาพนี้นะครับเขียนว่า never don't give up นะครับ คือจะใช้ never หรือใช้ don't พี่ต้องเลือกสักอันหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาคำที่แปลว่าลบคำที่แปลว่าลบมาเนี่ย มันจะ cancel กันนะครับ มันจะกลายเป็นบวก เหมือนคณิตศาสตร์เลยลบกับลบกลายเป็นบวก อันนี้ก็เลยจะกลายเป็นว่า give up ทันทีเพราะ never กับ don't มัน cancel กันออกไป ที่สำคัญคือ grammar มันก็ผิดด้วยนะครับ อันต่อไปนะครับ you are stronger than you think นะครับ ไม่ใช่แค่คนไทยแหละฝรั่งเองเขาก็มีหลายคนที่ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงแล้วเขาจะสับสนระหว่าง you are และ your นะครับ you ขีด re นี่ครับคือคุณเป็น you are นะครับ แต่ถ้า your ติดกันนี่แปลว่าของเธอ ก็ใช้กันให้ถูกนะครับ อันต่อไปครับ be life ครับ โอ้ยตายแล้ว คือว่าแทนที่จะ believe แบบความเชื่อใช่ไหม be life ก็ไม่มีความหมายแล้วอะอันนี้นะครับเขียนว่า no dream is too big ตอนแรกอ่านเร็วๆก็เอ๊ะมันก็ไม่ได้ผิดนี่ พอดูดีอ๋อคำว่า to เนี่ย มันใช้บอกทิศทางนะครับ to I'm going to Central I'm going to Paragon อย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้คำว่า to ในลักษณะเช่นกันหรือเกินไปต้อง t double o เท่านั้นนะครับ ก็ไม่รู้จะไปเติมตัว o ทันหรือเปล่าตรงนี้ อันต่อไปนะเขียนว่า only God will judge me คือเขาสะกดคำว่า judge ผิดนะเขาก็จะบอกคือคนนี้เขาพยายามจะสื่อว่ามีแค่พระเจ้านั้นที่สามารถตัดสินเขาได้ แต่ว่าสะกดผิดปุ๊บ อย่างนี้ผมน่าจะตัดสินได้ว่าคุณสะกดผิด อันนี้เขียนว่า this world is hopeless นะครับแปลว่าโลกนี้นะครับขาดการกระโดดนะครับ กระโดดเหย่งๆกันเลยก็จริงๆเขาจะพูดว่า this world is hopeless ก็คือโลกนี้ไม่มีความหวังอีกต่อไปแล้วนะครับ อันนี้นะครับเขาสักชื่อน่าจะเป็นชื่อแฟนเขาหรือเปล่าว่า Misty Lee นะครับ แล้วก็เขียน 1.1.1.2 คือปีวันเดือนปีมันมีได้แค่3อันป่ะแล้วเลขที่ 4 มันคืออะไรนะครับ เบอร์โทรศัพท์หรือเปล่านะ no pen no gain คือถ้าไม่แปลตรงตัวคือไม่มีปากกาไม่มีการเจริญเติบโต <laughs> คืออันที่ถูกต้องควรจะเป็น no pain no gain นะครับ คือไม่มีการเจ็บปวดก็จะไม่มีการเจริญเติบโตนะครับ อันนี้เขาสักบนหัวเขานะครับ เขียนว่า leave a comment below <laughs> คอมเมนต์ต้องมี M 2 ตัวนะครับ คงจะมีเพื่อนเขามา leave comment เยอะมาก เฮ้ยมึง กูอยากคอมเมนต์นะ กูว่าที่มึงเขียนสะกดผิดว่ะ อย่างที่บอกนะครับ เรื่อง you กับ your นะครับ คนนี้เขาเขียนว่า live your life ใช้ชีวิตคุณเป็น คิดคิดดูแล้วมันก็ไม่รู้เรื่องจะบอกอะไรวะ นี่ครับ เป็นการสักทุกนิ้วเลย เขียนว่า fearless คือการที่ไม่มีความกลัว แต่ว่า less เขาขาด s ไปตัวหนึ่งนะครับ นี่ <laughs> ก็น่าจะกลัวเรื่องนี้แหละ ถึงไม่กลัวเรื่องอะไรก็ต้องกลัวเรื่องสะกดผิดแล้วแหละนี่ที่แขนนะครับ you only live once จริงๆควรจะเป็น you only live once ก็คุณชีวิตครั้งเดียว งงอ่ะ อันสุดท้ายนะครับเขียนว่า I will remember before I forget นะครับ สงสัยจะเป็นการย่อของคำว่า remember มั้งแขนมันคงยาวไม่พอเฮ้ยพี่ลดหน่อยลดคำไหนก็ได้แขนที่ผมไม่พอแต่อยากได้ประโยคเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยวะแต่ผมขอแนะนำเลยว่าร้านสักทุกร้านควรจะซื้อไว้สักเล่มหนึ่งนะครับ คือพจนานุกรมนะครับ ทั้งสองภาษาไทยและอังกฤษมันสำคัญมาก เพราะว่าสักมันไม่ได้ลบง่ายๆนะครับ เลเซอร์โอ้โหเจ็บมาก ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ผมจะนำ10 คำที่คนไทยสะกดผิดกันบ่อย อย่างเช่นคำว่าคะขะมาสอนกันนะครับ ว่าคำที่ถูกต้องควรสะกดยังไง ก่อนเริ่มเลยคำว่าคะขะนะครับ คนใช้ผิดบ่อยมาก วิธีการจำง่ายๆคือโยคะนะครับ โยคะสะกดไงอยคอะใช่ไหมมันไม่มีไอ้ไม้เอกข้างบน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จำไว้เลยว่าโยคะอ๋อคะมันสะกดว่าคออะคะ ง่ายๆเนอะคำที่หนึ่งครับ กระเทยครับ คนจะคิดว่ามันคือกระเทยก็มีรอเรือใช่ไหมจริงๆแล้วไม่มีนะครับกอะเอทอยอกระเทยครับไม่มีรอเรือ อันที่สองครับผัดวันประกันพรุ่งครับไม่ใช่คำว่าผลัดแบบผลัดเปลื้องผ้านะครับแต่เป็นผัดแบบผัดกับข้าวถึงจะถูกต้องนะครับผัดวันประกันพรุ่งสะกดแบบนี้ครับคำที่สามครับผาสุกนะครับสะกดด้วยสอเสือสระอูกอไก่นะครับอย่าไปสับสนกับผาสุกแบบสุกแบบความสุขนะครับสี่นะครับมัคคุเทศก์คนอาจจะคิดว่ามัคคุเทศก์เนี่ยต้องสะกดเหมือนกับเทศนาเป็นนอนหนูกะลันใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วต้องเป็นกอไก่กะลันนะครับคำว่าญาติกับอนุญาตนะถ้าเกิดเป็นอนุญาตเนี่ยมันจะไม่มีสระอิแต่ถ้าเกิดญาติเนี่ยจะมีสระอิทำไมต้องทำให้มันลำบากขนาดนี้ด้วยภาษาไทย6นะครับคำว่าอานิสงส์ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับคำว่าสงฆ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นคอละคังกะลันนะคำที่ถูกต้องต้องเป็นสอเสือกะลัน 7คำว่าคลินิกครับคลินิกเนี่ยหลายคนอาจจะสะกดด้วยตัวสะกดคอควายแต่คำที่ถูกต้องจริงคือกอไก่สะกดนะครับเป็นคอลออีนออีกอไก่คลินิกครับ8ครับคำว่าโคตรครับหลายๆคนสะกดผิดนะครับเป็นโอคอรอตอครับวิธีการจำง่ายๆคือโคตละครับก็จะได้เอาเป็นโคตรที่ถูกต้อง 9 ครับจลาจลสะกดด้วยจอลอลิงสระอาจอลอลิงนะครับอย่าไปสะกดผิดกับรอเรือนะครับไม่งั้นอาจจะกลายเป็นจราจรได้นะครับคนละเรื่องกัน 10 ครับคำว่าบูชายันครับบูชายันบอใบไม้สระอูชอช้างสระอายอยักษ์เป็นอากาศยอหญิงนะครับไม่ใช่ตอเต่ายันกะลันแบบยันอย่างนี้นะครับเพราะว่าคำว่ายันมันมีความหมายว่าการบูชาอยู่แล้วนั่นเองครับก็จบแล้วนะครับกับบอสอ่านข่าว EP ที่ 39 นะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับขอขอบคุณที่กดไลค์แชร์ subscribe นะแล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับเจอกัน
Turn up, I said I came up with that whoop. I slide up in that whoop whoop. Ha. Turn up, watch me whoop whoop. Turn up, let me whoop whoop. Turn up, watch me whoop whoop. Turn up, let me whoop whoop. Turn up, shot it whoop whoop. Turn up, let me whoop whoop. Turn up, watch me whoop whoop. Turn up.